เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับ ด้านหลังมีลำธารน้ำใสๆครับด้านหน้าติดทางสาธารณะครับแปลงนี้เจ้าของขายเอง วิวหลักแสนเลยนะครับ ด้านหลังหลักล้านวิวคลองมีน้ำตลอดทั้งปี เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงครับ ติดลำธารด้วยนะครับ ติดชุมชน ติดถนนคอนกรีต ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มากมายครับ มีน้ำมีไฟนะครับ มีไฟฟ้ามีน้ำประปา พิกัดที่ดินนะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง มีรหัส จี พี เอส ไว้ให้ด้วยครับ อยู่ที่ใต้คลิป เผื่อท่านใดต้องการทราบตำแหน่งที่แน่นอนก็เปิดเข้าไปดูกันได้ครับ เนื้อที่ สาม งานกับอีก สี่สิบแปด ตารางวาครับ ขายในราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นครับ ที่ทำเลดีเลยนะครับ ด้านหลังติดแม่น้ำ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตครับ ใกล้หมู่บ้านนิดเดียวนะครับ ตามรูปนี้เลยครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ